ได้ไกลกัน แต่มันก็คู่ กันไป
ผ่องขา ผู้หญิงที่มากับพ่อสินนะคะเขาเป็นแฟนกันเหรือคะ
ไม่ใช่
ตายดิฉันก็หลงเข้าใจผิดแต่ นึกออกแล้วค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะเคยไปก่อเรื่องในงานของหนูนุ่นจนเป็นข่าวหน้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ขอโทษนะคะที่หายไปนาน กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
คุณหญิงคะเห็นจะต้องขอตัวกลับก่อนแล้วล่ะค่ะ
อ้าวทำไมรีบกลับซะล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะ ดิฉันน่ะกำลังอยากรู้เรื่องวันมั่นอยู่พอดีแล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้เปรมไปส่งคุณผ่องที่รถเลยนะคะ
ไม่เป็นไรละค่ะเดี๋ยวจะตามหาตัวตัดสินเขาหน่อยนึงงั้นก็ถือโอกาสลาคุณหญิงเลยนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ
ดีค่ะ ค่ะ
คุณพี่ขาแล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
ไม่รู้
คุณจันทร์ จะเดินไปไหนอ่ะ <laughs> อยากกลับแล้วเหรอครับ จริงๆงานก็ดีนะน่าจะอยู่ต่อ
มาเดินตามฉันอีกทำไมอ่ะ
ก็ ไม่มีอะไรทำ
ประสาท
สิน
แม่
ไปไหนอ่ะ
คุณจันทร์
สิน
แม่ แม่ทำผมขายหน้าแล้วรู้ไหมครับดูสิเข้าล่อผมใหญ่เลย
ก็เดินตามต้อยๆอย่างเงี้ยไม่ขายหน้าเหรอจึงใครๆก็หาว่าแม่เนี่ยน่ะเป็นฟงเป็นแฟนอะไรอ่ะ
ช่างมาสิครับ
ก็แม่ว่า
แม่ครับผมโตแล้วนะครับ
แต่แม่กลัวนะ
ผู้ชายนะครับแม่นะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน คุณจันทร์
นี่คุณมันจะมากไปแล้วนะคะ
ขอโทษครับผมกลัวตามคุณไม่ทัน
คุณมีอะไรอีกอ่ะ เมื่อกี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ให้ผมไปส่งคุณนะครับ
แม่คุณไม่ขาดใจแย่เหรอ
แม่ผมก็แค่เป็นห่วงผมเนี่ย
แต่ดูเหมือนว่าการกระทำของฉันเนี่ย จะกลายเป็นความห้าวหาญในสายตาแม่ของคุณไปแล้วนะคะ
คุณเรียกว่าความห้าวหาญเหรอ ดีเหมือนกัน
แล้วถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ตามสบายเลยนะครับ คุณจันไปไหน
อ๋อ ออกไปเมื่อครู่นี้เองครับ
ปา
กลับแล้วใช่ไหม
งานไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ
ก็ฉันบอกแกแล้วว่าอย่ามาแกก็ไม่เชื่อดิ้นรนจะมาเองอ่ะ
ทั้งสองคน รีบกลับกันหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าไม่ ผมเชิญทานข้าว
ไม่ ดีค่ะ ท้องฉันกำลังร้องหาอาหารอยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นมื้อนี้ผมขอเป็นเจ้ามือเองนะครับ
ดีค่ะ อย่าเห็นแก่กินนักเลย แกก็พูดได้สิหยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากรองท้องมาแล้วนี่ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยเห็นใจกันบ้าง คุณคงจะ รู้จักละแวกนี้ดีกว่าฉันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณขับรถตามผมมาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหยุด ขอโทษนะครับคุณจันทร์ ผมขอคุยกับลูกน้องของผมหน่อยนะ ลงมา
ไม่ลง
ผมบอกให้ลงมาดี
นี่คุณ ไม่มีงานทำหรือไงอ่ะมายืนเล่นกลางถนนอย่างเงี้ย
ผมอยากจะคุยด้วย
ทำไมต้องคุยตอนเนี้ยเอาวันหลัง เปรม พาเจ้านายเธอเข้าไปข้างในได้แล้ว
นี่ ชนิตา สักวันชนิตากับฉันต้องฟันกันแหลกไปข้างนึง
<laughs> งานเรียบร้อยดีนะลูกนะ
ไม่ไปพูดอะไรกับชนิตาล่ะครับ
นึกแล้วเชียวมานั่งทำหน้าตูมอย่างเงี้ยต้องทะเลาะกับชนิตามาแน่ๆเอ๊ะความจริงแล้วแม่นี่น่าจะซื้อลอตเตอรี่นะรับรองถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆแหละ
แม่อย่าขวางได้ไหมครับถ้าผมจะไล่ชนิตาออก
ข้อหาอะไร
ขัดคำสั่งเจ้านายก็น่าจะพอแล้วนะครับแม่ แล้วทีนี้ทำให้ผมเสียหน้าเสียการปกครองลูกน้องอีกอะ เรื่องชนิตาผมขอจริงๆครับแม่
แม่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ นี่วิทย์ชนิตาเนี่ยเขาอาจจะดูเป็นผู้หญิงที่แข็งๆอยู่บ้างแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่เจตนาดี ลูกต้องยอมรับความจริงสิว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมาก แล้วที่สำคัญที่สุดแม่ก็พอใจชนิตามาตั้งแต่แรก
ก็นี่ไงครับแม่นี่ไง เขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นเด็กของแม่ไงครับเขาก็เลยกล้าถือดีกับผมอะ
แต่เท่าที่แม่ได้ยินมานะวิทย์น่ะโกรธชนิตาเขามากเพราะว่าเขาไม่ยอมมาช่วยงานนี้ แต่ลูกต้องเข้าใจบ้างสิว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำงานให้เราหนักมามากพอแล้วเขาถึงได้ลาพัก
ลาไปที่ไหนไม่ไปอ่ะต้องมาเจอที่เดียวกันอีก
แล้วเป็นความผิดเขางั้นเหรอ แม่ว่าลองแบบนี้นะวิทย์ของแม่เนี่ย ชอบชนิตาเขาหรือเปล่า ถึงได้คอยหาเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลา
ไม่เลยนะครับแม่ อย่างนั้นไม่เคยเข้าสายตาผมเลย
เรื่องแบบนี้แม่จะบอกให้นะหลายคนมาแล้วกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินแก้แล้วล่ะจ้ะ ไม่ต้องดูอื่นไกลหรอกดูอย่างแม่กับพ่อของลูกสิ แม่จำได้เลยว่าพบพ่อของลูกครั้งแรกนะแม่ยังคิดเลยว่า แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้แอมฉันหรอกและยังคิดต่อไปด้วยนะว่าผู้ชายอะไรอายุ35แล้วยังไม่ได้แต่งงาน
เรื่องนั้นแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมแต่งงานแน่ แต่ไม่ใช่กับชนิตา แต่ถ้าเป็นเพื่อนเขาอะคุณจันทร์ก็ไม่แน่นะ
ไม่ได้นะลูกแล้วลูกชายคุณผ่องพันธ์ล่ะแม่เห็นเขาควงกันอยู่
แล้วคนดีกว่าผมตรงไหนล่ะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นแม่ก็อยากจะให้ลูกน่ะดูดีๆก่อนไม่อยากจะให้เกิดศึกชิงนางเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะลูกนะ ส่วนเรื่องชนิตาเนี่ยแม่ก็อยากจะให้ต่างคนต่างอยู่ลูกก็พิจารณาเขาเฉพาะเรื่องงานสิลูก นี่แม่จะบอกให้นะคือลูกมัวแต่เอาเรื่องของชนิตามาเป็นอารมณ์แล้วก็ไม่ว่าเขายังจะทำงานให้เราอยู่หรือว่าถูกไล่ออกเขาก็จะไม่อยู่เกินกว่าใจของตัวลูกเองหรอกนะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ขอให้ไปจริงๆ
เฮ้ย แกจะลงไปกินข้าวเขาจริงเหรอ
เอ้า ถ้าไม่กินแล้วจะตามมาทำไมล่ะ ไป
เชิญครับ
คุณค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ คุณค่ะ
เดี๋ยวถ้าคุณสองคนอยากจะทานอะไรก็สั่งเอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา ขอตัวไปโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ เอาสปาเกตตี้ซีฟู้ดค่ะ
ของฉันนี่เอาเป็นข้าวผัดปูนะคะ แล้วก็ต้มยำทะเลแล้วก็ยำทะเลค่ะ
แหม เมื่อกี้ทำเป็นไม่อยากมา เข้าไปในงานไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิแต่มองเศรษฐีมีระดับแต่งตัวแข่งกันน่ะ ว่าแต่คอนโดนั่นน่ะห้องเท่าไหร่เหรอ
เริ่มต้นที่3 ล้านอ่ะ
แล้วห้องสวยมะ ฉันไม่ได้เข้าไปดูห้องตัวอย่าง
อยากเกิดกิเลสไหมล่ะ ถ้าไม่อยากนะก็ไม่ต้องไปดูเลย
ฉันอยากเห็นน่ะ
ก็ให้คุณวิษณุพาไปดูดิ ดูว่าสนใจแกออก
จะบ้าเหรอ เขาก็แค่ให้เกียรติฉันมากหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ คงเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนแกมั้ง
ถ้าเป็นเพราะฉันนะ แกโดนยันออกจากงานนานแล้ว เชื่อฉันสิต่อไปนะก็คงมีแต่คนอยากจะรู้ว่าแกเป็นใครมาจากไหน แล้วก็จะมีชื่อตัวเองอยู่ในหนังสือพิมพ์หน้าสังคม
ตา คุณวิษณุเนี่ยเขารวยมากใช่ไหม
มาก
แต่เขาก็น่าสนใจมากด้วยใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยจันคิดอะไรอ่ะ
แล้วแกว่ามณฑลจิตฉาทำไมที่เขารวยขนาดเนี้ย
ไปไปมามานี่ก็มาลงที่มณฑลอีกแล้ว
ฉันอยากเห็นมณฑลตัวสั่นริกๆเพราะความอิจฉา ถ้าฉันมีเงินมากๆมณฑลก็ต้องเสียดายฉัน
แกหมายความว่า แกจะคบกับคุณวิษณุทั้งที่แกไม่ได้รักเขาอย่างนั้นเหรอ
ตา ฉันยอมทำทุกอย่างนะ ถ้ามันจะเป็นการทำร้ายมณฑล
รู้